มาให้คะแนนเสื้อเหย้าไทยลีกสองเต็มสิบจะได้เท่าไหร่ บอกเลยแต่ละทีมสวยๆทั้งนั้น สงขลาครับ อื้อหือผมให้เก้าเลยนะ สวยอยู่ ศรีสะเกษยูไนเต็ด โอ้โห สวยมาก ผมชอบมากเต็มสิบไปเลย มหาสารคาม น้ำไม่ต้อง อุ้ยหยอก สวยนะ เอาไปเก้า แพร่ยูไนเต็ด อืม เอาไปแปด บางกอก เอฟ ซี มาในโทนดำเลยนะ เอาไปแปด โปลิศเทโร เอาไปแปด พัทยายูไนเต็ด อืม เอาไปเก้าเลย ขอนแก่นยูไนเต็ด โอ้ย เอาไปเจ็ดพอ ตามขอนแก่นไปครับชัยนาท เจ็ด ว้าว ตราด เอาไปสิบ ชอบ จันทบุรีมาเรียบๆ แต่ก็ดูสวยนะ เอาไปแปด เชียงใหม่ยูไนเต็ด เอาไปเก้าเลย นครปฐม เอา เอาไปเจ็ด อุ้ย หนองบัว เอาไปสิบ ชอบ เกษตรศาสตร์ เอาไปเจ็ด ราศีใส เอาไปเจ็ด ปัตตานี เอฟ ซี เอาไปเจ็ด เรียกว่าเพิ่งใส่ลงแข่งเมื่อวานเลยนะครับ นครศรี เอาไป หก พอ โอ้โห เรียบเกิน ก็ให้คะแนนครบไปทั้ง สิบแปด ทีมแล้วนะทุกคน ผมนี่ชอบ สาม ทีมมากเลยนะ มีหนองบัว มีศรีสะเกษ แล้วก็ตราดนะทุกคน สวยมากๆ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบตัวไหนที่สุดก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบอยทอฟฟี่บลูด้วยนะครับ